สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush ครับผมมาพบกับ ID หลักของผม OP Bad Boy นั่นเองนะครับผมก็ คลิปนี้นะครับผมก็พิเศษมากๆนะครับผมจะมาแนะนำเทคนิค การไต่แรงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันมีเทคนิคแบบนี้ที่ทำให้คุณไต่แรงได้ง่ายนะครับและเทคนิคที่ผมจะพูดนี่นะโอกาสชนะของคุณคือ 70% นะครับถ้าคุณสามารถ control การเล่นของคุณได้ดีนะครับผมเฮ้ยมันมีเทคนิคแบบชนะ 70% ด้วยเหรอนะพี่พูดอย่างนี้จริงเปล่า นะครับมันคือเทคนิคอะไรเพื่อนๆเดี๋ยวผมเพื่อนๆดูปาร์ตี้ที่ผมจะใช้ก่อนนะครับผมเอาละครับปาร์ตี้ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นทีมหลักตัวผมนะครับตัวหลักของผมนะครับก็คือโรเจอร์กับโอเด้งนะครับผมแต่เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นตัวแบบนี้หรือเปล่าถ้าเราไม่มีล่ะ ตัวเทคนิคนี้ใช้ได้ทุกตัวละครนะครับอาจจะยกเว้นสายโล่แล้วกันนะผมให้สายหมัดและสายวิ่งเป็นหลักนะครับผมสายโล่อาจจะได้บางตัวนะครับอาจจะเป็นกัปตันคิดอาจจะได้อยู่นะครับผมแต่ตัวอื่นผมไม่ค่อยแนะนำนะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ พูดกันมานานแล้วนะครับเทคนิคนี้คืออะไรเทคนิคนี้คือการหลอยธงบ้านนี่เองนะครับผมการหลอยธงบ้านเพื่อนๆบอกว่ามันเป็นเทคนิคยังไงวะเพื่อนๆครับ การเล่นหลอยธงบ้านเนี่ย มันคือการที่เราจะไม่ไปธงกลางฮะเราเป็นสายวิ่งแต่หรือจะเป็นสายหมัดก็ตามเราจะไม่ไปธงกลางเลยเราจะวิ่งไปธงบ้าน เพราะแต่ละด่านนะครับเขาจะมีธงบ้านหรือว่าธงที่ศัตรูจะยึดได้2ธงก่อนเพื่อนนึกออกไหมมันจะมี5ธงถูกไหมครับเขาจะยึดได้2ธงก่อนเราจะยึดได้2ธงแล้วไป เขาเรียกว่าไปบู๊กันตรงกลางถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยเราจะไปยึดธงที่2ของเขาหรือธงแรกของเขาเลยนะ ก็คือเรามีโอกาสยึดไม่ทันนะฮะแต่เราจะไปกันไว้นะครับเพื่อเป็นการดึงศัตรูนะฮะเพราะอย่าลืมว่าสายโล่จะยึดธงแรกธงที่2อาจจะเป็นสายหมัด หรือสายวิ่งที่เขามีนะครับผมเราจะไปกันธง2เขาเลยนะครับผม ผมบอกข้อเสียก่อนนะข้อเสียของเทคนิคนี้คือเราจะกันธงไม่ได้เลยนะครับโอเคนะนอกนั้นได้หมดและแต้มเราจะไม่เยอะด้วยผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแต้มเราจะไม่เยอะนะครับโอเคนะครับไปชมเทคนิคนี้กับการไต่แรงของผมดีกว่าครับไปชมกัน เอาละครับมาดูนะครับเทคนิคหลอยธงบ้านจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผม ต้องบอกว่าเทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่แบบว่า ใช้ได้ อ้าวธงบีไม่ยึด ธงบีเพื่อนไม่ยึดซะแล้ว ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อต ก๊อตฮะ นี่ไง โอ้ตรงสะพานยังโดนเหรอผมนึกว่ามันมีมุมบั๊กกว่าเพื่อน นี่ไง นี่ไงนี่ไงจะแตกแล้วนะครับ เขาจะแตกแล้ว ดอทไป สวย เนี่ยครับเทคนิคหลอยธงบ้านนะครับผม ยึดไปแต่มันยึดช้านี่ปัญหา ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  สวยแล้ว ปาดเบามากมาก โอ้ แตกไปดิ เล่นอยู่นั่นน่ะหลอยธงบ้านนะครับหลอยธงบ้านเทคนิค ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับเพื่อน เราก็อยากชนะนะ คามูซิรีคามูซิรี โดนไปดิได้ครับได้ครับผมไม่เล่นกับคุณนะ โอ๊ยมันจงใจมาเล่นงานเราเพื่อน อย่าลืมนะครับคอนเซปต์นี้เราธงบ้านอย่างเดียวนะครับหลอยแต่ธงบ้านนะครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยแบบกระจายได้นะแต่ต้องระวังว่าธงบ้านเราก็โดนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อ้าวเฮ้ยดีเลยโดนอย่างนั้นอะ นี่ไง นี่ไง ไหวไหมฮะ แตกไปครับอ๋อ โอเค
うちの侍たちよ、俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。俺の親父はひっくり返さねえか。
เห็นสภาพแล้วไม่น่าชนะนะครับผมทีมเรา แบบ ไก่กามากนะ แต่ถึงแม้ว่าทีมเราจะไก่กาผมก็ไปธงบ้านคุณได้เหมือนกัน นะจ๊ะนะจ๊ะ อะไรอะไรออกธงเหรอ อุ๊ย เขาจะพยายามอยู่ในธงนะครับ ทีเนี้ย เราก็จะค่อยๆดึงเขานะครับ โอเคครับออกธงแล้วคิดออกธงแล้ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน คิดเขาจะขึ้นไปกันธงไม่ได้ครับ มีเนื้อโชคดีมาก คิดเขาจะกันธงไม่ได้นะครับคิดตอนนี้เขาจะกันธงไม่ได้ แตกไปฮะ ยึดอย่างสบายใจ ว้าวเจอก็อต เจอก็อตครับ เราไม่ให้ก๊อตขึ้นไปนะครับเราไม่ให้ก๊อตขึ้นไป โอเค มีทั้งก๊อตทั้งเมาโก้ฮะ โอ้ยติดบูทป่ะ ฮือติดบูทหนีกัน ติดบูทหนีกันติดบูทหนีกันอะไรอะไรอะไรเมาโก้เมาโก้อ่ะเมาโก้อ่ะ บักลมอ่ะบักลมอ่ะ นี่ไงก๊อตเหรอ โอ้ แตกครับอันนี้สู้ไม่ได้ครับ เป็นสีที่แพ้ทางอยู่แล้วครับแต่ว่าเราตัด เลือดมันออกไปเยอะอยู่นะครับ โอเคครับธงบ้านคือเป้าหมายเรานะครับ ธงบ้านคือเป้าหมายเราเราไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับ เราไม่สนอะไรเลยนะครับ ประตูลงมาครับประตูลงมาผมขึ้นนะ ประตูลงมาผมต้องขึ้นนะครับ โอเค เนี่ยครับ ก็จะป่วนใช้ได้อยู่นะ ทีนี้เราจะได้ธงกลางด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่ายึดเร็วนะครับเราติดบู๊นะครับจังหวะนี้ โอเคได้ครับได้ธงกลางทีนี้เราไปธงบ้านเขานะครับ แล้วก็มึนแมปอยู่นิดนึง มึนแมปอยู่นิดนึง คิดเขาก็จะขึ้นไม่ได้นะครับคิดเขาจะขึ้นไม่ได้ก็ค่อนข้างโอเค ปังโดนไปก่อนสวย ธงกลางยังไงธงกลาง เดี๋ยวต้องกันธงแล้วจังหวะนี้ อุ้ยโดนเคาน์เตอร์ครับผม อะไรลูฟี่ทำไม
อะไรลูฟี่ทำไม
นี่แหละครับเทคนิคหลอยธงบ้าน เนี่ยนะครับดูทีมเขาโหดกว่าเยอะนะครับทีมเขาโหดกว่าเยอะเขาไล่ฆ่านะครับแต่เราจะเป็นการหลอยธงบ้านนะครับผม
おでんに候。
เอาละครับ step หลอยธงบ้านนะครับผมไปเลยฮะธงดีครับ ผมไม่เข้ากลางนะครับผมไปธงดีนะครับโอเคเขามีก๊อตนะครับ เราก็จะลองดึงให้นานที่สุดนะครับว่าเราจะสามารถดึงได้ไหมนะครับ โอเค ผมเขาใช้ skill 2อันเลยนะเจอโอเด้งเนี่ย โอเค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  ดีเว้ยเฮ้ย ดีไม่ต้องยึดธงเลยนะครับจังหวะนี้ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะดูดิ ดูดิ ยอมโดนก็ได้ยอมโดนก็ได้ ดอทไป นี่แหละเป็นไงล่ะ เก็บเลือดไป สวยครับ เอาดิ step นี้เขาดอทแล้วโอเค โอเคโอเคครับผม เอาละครับเขาส่งชีวิตแล้วนะเขาส่งชีวิตแล้ว ต้องระวังโดนหญ้าระเบิดนะครับ นั่นไงผมบอกแล้วว่าโดนนะตอนนี้ผมดอนไม่ทันนะเพื่อน แต่ว่าเขาเสียไป2ชีวิตเลยนะครับเขาเสียไป2ชีวิต ทีนี้เราจะไปธงบ้านเขานะครับไปธงบ้านเขาต่อเลยนะ โอเค โอเด้งผมนำไปแล้วโอเด้งผมรู้งานเห็นไหม โอเคสวยครับ คิด ผมยังไม่ได้บัฟนะคิดก็ เข้ามา อะไร400ก็ได้400ก็ได้400ไม่แคร์ไม่สนหรอกโอเคเขาหลุดแล้วครับเขาหลุดธงแล้ว โอเคครับฟัน2 step แล้วคิดต้องฟัน2 step นะครับ โอเคเขาพยายามเข้าธงนะครับพยายามเข้าธง โอเคครับเอ้าไปโดนจังหวะนั้นโธ่มันแหลกๆนะเพื่อนๆ โอเคครับผมยังไม่ฆ่าเขานะครับโอเคได้อยู่ คะแนนจะน้อยนะครับเพราะว่าเราหลอยธงอย่างเดียวนะครับ อุ้ยช็อต โอเค ยึดไป ตายเถอะ โซโลทำไม แตกโอ้เขาติดบูทผม พลาดว่ะเพื่อน โอ้ตรงกลางครับตรงกลาง ธงบ้านนะครับ เราต้องไปธงบ้านเขานะครับ10 กว่าวิฮะ10 กว่าวิจังหวะนี้ยังไงฮะ โอเคครับ โอ้โหคิดยังทัน <laughs> ก็ตึงนะตึงอยู่นะครับ ตึงอยู่ เอาละครับนั่นก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ ของผมนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นเทคนิคที่ดีมากนะครับคือการหลอยธงบ้านนะครับและเทคนิคนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายนะครับผม เราจะต้องมี skill play ในลักษณะของการป่วนธงให้เยอะไว้ก่อนนะครับผมก็คือเป็นลักษณะของการที่เราบุกเข้าไปโจมตีนะฮะเราบุกเข้าไปโจมตีแล้วก็พยายาม perfect dodge ให้ได้หามุม bug มุมหลบ skill ให้ได้เหมือนตาสุดท้ายที่ผมเล่นให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าเขาใช้ skill จนหมดเลยนะแล้วผมค่อยกระโดดเข้าไปนะครับ กระโดดเข้าไปเล่นงานเขานะครับผมมันก็จะมีมุมของเขานะครับแต่บางคนถ้าเป็นงานก็ยากอยู่นะครับ ยากอยู่แต่ว่าหลักๆนะครับเราต้องมี skill การหลบต้องฝึก perfect dodge ดีๆนะครับแล้วก็ใช้การป่วนอย่าคาดหวังกับแต้มที่เราจะได้อย่าคาดหวังกับ kill ที่เราจะได้นะครับเราป่วนเรามีโอกาสเราค่อยยึดธงนะครับผม เทคนิคนี้เราจะไม่กันธงที่บ้านเรานะครับผมเราจะเป็นตัวที่เข้าไปป่วนเท่านั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่า เทคนิคนี้จะ ทำให้เพื่อนๆเล่นดีขึ้นหรือไม่นะครับผมตัวละครสามารถใช้ได้ทุกตัวนะครับเห็นไหมผมใช้โรเจอร์ไปป่วนก็ได้นะครับหรือคุณจะเล่นก๊อตคุณจะเล่นคิดคุณจะเล่นตัวอะไรก็ได้แต่ขอให้ตัวนั้น full ที่สุดเท่าที่ full จะ full ได้นะครับค่า sup เยอะไว้ก่อนนะครับผมโอเคนะงั้นผมแนะนำประมาณนี้นะครับ อยากรู้เทคนิคอะไรดีๆคอมเมนต์มาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับผมนี่มากิน ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับผมนี่เห็นแล้วหิวเลยนะครับโอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ พบกันกับ Artornative ใหม่นะครับผมเจอกันบ๊ายบาย